นิ่งไว้ก่อนลูกนิ่งไว้ก่อนโอเคอ่ะกะวินเด้อทุกคนเด้ออ่ะตามได้ส่วนได้เนาะทุกคนเนาะขึ้นอยู่กับว่าทุกคนตัดสินใจเนาะคนวิเคราะห์ไปนำกันเนาะวิเคราะห์ไปนำกันโอเคอ่ะปรับเงินเนาะอาจารย์จะไปสิบเหรียญให้เก้าเนาะอาจารย์จะเดินปกติแบบนี้อ่าโอเคเนาะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์นี้เด้ออ่ะซื้อขึ้นไปอีกบ้านหนึ่งเนาะถ้าว่ามันกลับตัวแน่นอนเนาะมันจะมีโอกาสขึ้นไปเขียวแต่ว่าแนวโน้มก็ยังเป็นขาลงเนาะอ่ะกระเสี่ยงอยู่ออเดอร์นี้มาเบิ่งนำกันอ่ะขึ้นไปลุกขึ้นไปออเดอร์ที่สามมาถ้าว่ามันกลับตัวขึ้นเป็นเทรนขาขึ้นนี่อาจารย์เชื่อว่าออเดอร์นี้สามารถปิดซื้อให้เราได้เดี๋ยวคนเด้อมาออเดอร์ที่สามมาลุ้นเบิ่งว่ามันจะขึ้นเขียวได้บ่อ่าโอเคงามๆลูกงามๆก็ค่อยๆวิเคราะห์ไปเนาะทุกคนเนาะใจเย็นเนาะอ่าสบายดีเนาะทุกคนเนาะมาลุ้นไปนำกันอ่าสามออเดอร์ตีละโอ้สงสัยมีกำไรแล้วทุกคนเนาะมีกำไรละ
เก้าจุดห้าเหรียญ
โอเคอาจารย์กาโอ้เนาะงบกะสองร้อยสิบห้าเหรียญเนาะขึ้นมาสองร้อยสี่สิบสามเนาะอ่ะ
ອາຈານຂໍຫຼຽນໜຶ່ງແນ່
ฮะอีหยังก็โอเคอ่ะทุกคนเนาะมาออเดอร์นี้เด้อซื้ออีกซื้ออีกก่อนอืมทิมไซไว้ยาวเถอะเนาะตอนท้ายเนาะมีการที่ว่าทิมไซไว้เนาะอ่าสำหรับแท่งเทียนแดงตัวนี้เนาะทุกคนเนาะอ่ามาเบิ่งนำกันว่ามันจะขึ้นได้บ่เนาะคือเป็นอย่างอาจารย์คือซื้อเด้อทุกคนเด้อคือได้บอกไปเนาะถ้าว่ามันขึ้นมาโซนนี้แล้วมันมีโอกาสที่จะไซเวย์ก่อนเนาะไซเวย์ปุ๊บแล้วมันจะเป็นเทรนขึ้นไปเนาะทุกคนเนาะอ่ามาเบิ่งนำกันเนาะออเดอร์นี้เด้อออเดอร์ที่สี่เนาะอ่ามาลุ้นกันว่ามันจะปิดเขียวบ่โอเคจังได้ทุกคนมีคนตามอยู่บ่เดี๋ยวนี้สี่ไม่ติดแล้วได้อาจารย์บินมานี่แต่ว่าใครตาม
น้องบ่ได้ตาม
เออบ่ตามก็
น้องอาจารย์
บ่ตามก็บ่มีกำไรเนาะทุกคนเนาะไผก็ได้แล้วก็มีกำไรเนาะ
บ่ได้ตามเลย
โอเคนะไปต่อเด้อทุกคนเด้อไปต่อเด้อโอ้ออเดอร์นี้แท่งเทียนน้อยเนาะทุกคนเนาะแท่งเทียนน้อยเนาะอ่ะซื้ออีกบ้านนึงซื้ออีกก่อนโอ้เกินไปเกินไป
อ้าย ของน้อง ตอน ตอนนี้อาจารย์อยู่ตลาดใด
อ่ากราฟของ Bitcoin เนาะทุกคนเนาะกราฟของ Bitcoin เด้ออืมเนาะออเดอร์นี้เสียดายเนาะทุกคนเนาะคือมันมันมัน
ตลาดตัวที่
โอ้โอเคอาจารย์คิดว่ามันน่าจะขึ้นยากแหละออเดอร์นี้เนาะเป็นอย่างอาจารย์คือซื้อเนาะเห็นว่ามันมีโอกาสเป็นได้ในสลับแต่ว่าแห้งขายก็มาแทรกเนาะมันบ่ทะลุขึ้นไปเนาะโอ้ออเดอร์ที่ห้าน่าจะพลาดทุกคนเนาะมันลงมาแดงยาวขนาดนี้แหละคืออาจารย์บอกได้เสี่ยงขนาดเนาะออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่ว่าเสี่ยงอ่าพลาดไปออเดอร์หนึ่งทุกคนเนาะก็ธรรมดาเนาะทุกคนเนาะอ่าก็ออกไปหนึ่งสองสามสี่เนาะสี่ไม่ติดพันหนึ่งอ่ะปั๊มเงินไปต่อทุกคน อ่าไปเศร้าเหรียญอ่ะสิบเหรียญแล้วก็ไปเศร้าเหรียญ
ຕ້ອງເອົາບັນຊີປອມມາຫຼິ້ນນະ
โอเคได้ได้เนาะบัญชีทดลองมาฝึกเทรดนำกันเนาะ
ຕ້ອງທົດລອງເບິ່ງ ເພາະວ່າ ຕອນ
อ่าทุกคนเนาะออเดอร์นี้เด้อซื้ออีกบาทหนึ่งซื้ออีกก่อนซื้ออีกเนาะรู้สึกว่าแท่งเทียนเขียวตัวนี้เนาะมันยังบ่ขึ้นไปยาวปานใดเนาะทุกคนเนาะอ่ามันขึ้นไปยาวปานใดเนาะมาเบิ่งว่ามันจะขึ้นสองแท่งได้บ่เนาะเห็นบ่มันลงมายาวขนาดนี้เนาะอาจารย์คิดว่ามันอาจจะเกิดเป็นสองเขียวได้เดี๋ยวทุกคนเด้อออเดอร์นี้เบิ่งนำกันตอนนี้ก็ขึ้นเขียวงามๆอยู่เนาะแต่ว่ามันบ่สวิงนะมันบ่สวิงเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าปิดเขียวเนาะนะถ้าว่าออเดอร์นี้วินเนาะทุกคนเนาะมันก็บ่มีหยังเนาะเฮาไปสิบเหรียญพลาดเฮาก็ไปยี่สิบเหรียญเฮาก็ได้ต้นทุนได้กำไรกลับคืนมาทุกคนเนาะง่ายๆทุกคนนะการเทรดบ่มีหยังหลายเนาะขึ้นอยู่กับว่าทุกคนมีความกล้าบ่เนาะมีความรู้มีประสบการณ์กันมาหลายบ่เนาะเอาไปต่อทุกคนไปต่อเด้ออืมมื้อนี้ก็อาจารย์ก็โอ้รู้สึกว่าเจ็บหัวแน่เนาะทุกคนเนาะวิเคราะห์บ่อยากโอเคปานใดเด้ออ่ะไปต่อทุกคนไปต่ออ่าทุกคนเนาะอาจารย์จะขอซื้ออีกบ้านหนึ่งนะมันลงมาต่ำเนาะต่ำจุดนี้เนาะเบิ่งว่าโอ้โอ้เกินไปทีมไซส์ไว้ยาวแท้อ่ามาเบิ่งนำกันเนาะอาจารย์จะกดไว้เด้อทุกคนเด้อเนาะกดตั้งแต่เจ็ดแปดวิเลยเนาะอ่าเพื่อว่าทุกคนจะทันเนาะในการออกออเดอร์เนาะทุกคนเนาะจังได้ทุกคนตามอยู่วันนี้ขึ้นเขียวบักงามๆเลย
ອາຈານບໍ່
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
โอเคคือหลายๆคนเนาะที่ว่าเข้ามาเทรดนำอาจารย์คือว่ามีกำไรเนาะบานนั้นติดลบเอาติดลบเอาคนอาจารย์ก็ยอมคือกันโอเคก็ขึ้นอยู่กับระเบียบวินัยของตัวเองทุกคนเนาะอ่าหลักๆแล้ว
บ่ได้ตามบ่ได้ตาม งบอาจารย์เท่าไหร่
อ่าหลักๆแล้วคนที่ว่าเทรดมีกำไรกับคนมีระเบียบวินัยเนาะทุกคนเนาะแน่นอนว่ามันมีความเสี่ยงเนาะผลตอบแทนมันก็สูงคือกันเนาะขึ้นอยู่กับว่าเราบริหารมันทุกคนเนาะอ่ะปรับเงินทุกคนเนาะปรับเงินอืมเสี่ยงอยู่
งบ งบอาจารย์เท่าไหร่
อาจารย์มาสองร้อยสิบห้าเนาะโอเคทุกคนเนาะออเดอร์นี้ซื้ออีกบ้านหนึ่งซื้ออีกบ้านหนึ่งเนาะโอ้รู้สึกว่ามันมันก็อยากเปลี่ยนตอนท้ายเด้อทุกคนเด้อเห็นบ่มันลงมาแดงบักยาวๆเนาะแต่ว่ามันก็ยังดีขึ้นไปเนาะถ้าว่ามันทะลุโอ้เห็นบ่มันบ่ทะลุซ้ำเนาะทุกคนเนาะคือออเดอร์นี้ก็น่าจะเป็นในกรณีแบบถ้าสมมุติว่าเนาะมันเป็นแท่งเทียนแดงเนาะแท่งเทียนน้อยแบบนี้เนาะมันจงไส้ไว้อยู่หลุมมันจะลงมาเห็นบ่ทุกคนสังเกตเห็นบ่คือแท่งเทียนตัวนี้เนาะอ่าตัวนี้กับมันเป็นแท่งเทียนแดงคือกับมันน้อยๆเนาะลงมาตัวนี้เห็นบ่ตัวนี้ก็เป็นทุกคนเห็นบ่กรณีแบบนี้เนาะอ่าแต่ว่า
จัดไป
จารย์
มันมันมันเปลี่ยนตอนท้ายทุกคนมันเปลี่ยนตอนท้าย
ท้าย ท้าย ท้ายอั่น ตอนท้าย อั่น ตอนอาจารย์สิเซาหั้น อาจารย์อ อธิบายวินัยก่อนได้บ่
วินัยว่ะทุกคนเนาะโอเคเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ตอนท้ายเนาะโอเคเอาบ่เป็นหยังเนาะถ้าว่ามันเปลี่ยนตอนท้ายอาจารย์ก็โอเคปรับเงินเนาะอ่ะโอเคทุกคนตามซื้ออีกเด้อตามซื้ออีก
แม่นจ้ะ
อือหือโอ้อ่าทุกคนเนาะตอนนี้ก็ทุกคนสังเกตเห็นเนาะว่าเส้นมันตัวนี้นะมันติดแปะกันทุกคนเนาะมันติดแปะกันช่วงนี้นี่มันเป็นช่วงที่ว่าไซเวย์ทุกคนเนาะอ่าตลาดมันจะเป็นเทรนเนาะเป็นเทรนมาแล้วมันจะไซเวย์ก่อนไปไซเวย์แล้วมันจะกลับมาเป็นเทรนต่อเนาะทุกคนเนาะอ่ะแต่ว่าวินออเดอร์นี้อาจารย์ว่าบ่มีปัญหาเนาะซ้ำคูณเงินไม้เดียวทุกคนเนาะถ้าสมมุติว่าทุกคนไปหนึ่งเหรียญพลาดทุกคนก็เดินเงินไปสองเหรียญเนาะถ้าว่าเขาเดินเสมอเรื่อยๆนี่ยากที่จะสร้างกำไรได้เนาะทุกคนเนาะยากที่จะสร้างกำไรได้ถ้าบ่คูณเงินได้ไม้หนึ่งสองไม้เนาะอ่าบ่บ่ว่าที่มีไผวินรัวๆตลอดนี่บ่ได้อาจารย์ก็ยังบ่วินรัวๆเนาะแต่ว่าก็มีกำไรเนาะเบิ่งตาม statement อ่ะไปต่อเด้อทุกคนเด้อไปต่อเด้อโอ้อาจารย์เอางบมาหนึ่งร้อยสิบห้าเหรียญเนาะอ่ะซื้ออีก
ສົນໃຈ
ซื้ออีกเด้อ
ເອົາມາເດີນຫຼຽນໜຶ່ງແນ່
อืมบอกว่าบ่ได้ออกออเดอร์นะมันจัดเลยเนี่ยยังขอเหรียญหนึ่งอยู่ทุกคนเติมเข้ามาเทศแม่นี่เนาะเทศตั้งแต่มีกำไร
สวนบ่อาจารย์ ออเดอร์นี้สวน
โอเคตามได้ส่วนได้เนาะเอามาเบิ่งนำกันออเดอร์นี้นี่อาจารย์ซื้อขึ้นไปแต่ว่าสังเกตเห็นว่ามันก็มีโอกาสที่จะลงมาจุดเก้าจุดนี้เนาะอ่าเบิ่งตามแท่งเทียนตัวนี้ได้เบิ่งนำกันกรณีแบบนี้อาจารย์คิดว่ามันเป็นแท่งเทียนสลับนะก็เลยซื้อเนาะอ่าขึ้นได้ปะอ่าพลาดไปเนาะทุกคนเนาะพลาดไปอ่ะก็บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยังอืมโอ้เส้นมันตัดลงมาเนาะทุกคนเนาะเห็นบ่เส้นสีส้มตัวนี้เนาะตัดเส้นสีฟ้านี้ลงมาเนาะออเดอร์นี้ก็เลยลงมาปิดแดงเนาะทุกคนเนาะโอเคเอาบ่เป็นหยังสบายดีทีมงานที่เขาใหม่เด้ออ่ะทุกคนปรับเงินอีกเนาะไปซาเหรียญอาจารย์จะขอซื้ออีกบ้านหนึ่งซื้ออีกก่อนอืมเนาะมาเบิ่งนำกันโอ้ตอนท้ายนี่เห็นบ่คนโอ้เนาะแห่งขายเทลงมาเห็นบ่จนปิดเป็นแท่งเทียนมีไส้แบบนี้มาเบิ่งนำกันเนาะช่วงนี้นี่มันจะไซเวย์แน่นอนเนาะอาจารย์เชื่อว่าไซเวย์ก่อนระยะหนึ่งเนาะทุกคนเนาะระยะหนึ่งแล้วมันจะกลับตัวถ้าว่าเขาอาจารย์ซื้ออย่างเดียวเด้ตามที่ออกออเดอร์เห็นบ่ซื้ออย่างเดียวบ่มีขายเลยเนาะโอ้ขายตั้งแต่ออเดอร์นี้เนาะขายออเดอร์นี้ออเดอร์เดียวเนาะส่วนหลายก็ซื้อซื้อก็วินเนาะทุกคนเนาะบ่วินก็คูณเงินเอาง่ายๆ
ອາຈານ ຄື ຄືຕົວໃຊ້ນັ້ນ ເສັ້ນສີເຫຼືອງນັ້ນຕາມມາຄືອາຈານຍັງຊື້
อ่าอาจารย์คิดว่าช่วงนี้เนาะเส้นมันยังแบบแนวโน้มทุกคนเนาะมันยังบ่ซีลงเนาะมันยังเป็นแบบขนานไปอยู่นะคิดว่ามันสิไซเวย์ก่อนเนาะมันยังบ่ลงเทื่อเนาะออเดอร์นี้ก็มีโอกาสที่จะลงมาสองแดงเนาะมันเป็นคู่เนาะแต่ว่าอาจารย์จะซื้ออีกอ่ะซื้ออย่างเดียวตามซื้อขึ้นไปเนาะ <coughs> มาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ ตลาดไซเวย์นี่มันบ่ออกซื้อออกขายนะทุกคนเนาะโอเค อ่าคืออาจารย์ได้บอกไปทุกคนเด้อตลาดมันจะไซเวย์ในช่วงนึงเนาะแล้วมันจะกลับตัวเป็นเทรนเนาะอ่ามันมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นเนาะในเมื่อมันเกิดเทรนขาลงมาก่อนแล้วเนาะ อ่าตลาดมันจะเป็นแบบนี้เนาะมีลงแล้วก็มีไซเวย์น้อยนึงแล้วก็ขึ้นไปต่อ เนาะ โอเค อ่ะก็ตามนี้ทุกคนเนาะ คันไผ ติดลบนี่เชื่อเลยเนาะว่าส่วนอาจารย์ยังเยอะ โอเคมาไปต่อทุกคนไปต่อ อ่า
อาจารย์ไม้หนึ่งติดลบเลย
บ่ว่าติดลบเลยไหมหนึ่งจักเหรียญงบทุกคน หนึ่งเหรียญเนาะ
ลองมีห้าเหรียญ
โอเค
ลองไป
โอ้
สามเหรียญเลย
โอเคทุกคนเนาะซื้ออีกบ้านหนึ่งซื้ออีก แต่ก็เสี่ยงอยู่เด้อออเดอร์นี้ นะอาจารย์จะขอตามซื้อก่อน คืออาจารย์บ่ได้ห้ามว่าทุกคนจะ เติมงบน้อยหรือว่างบหลายทุกคนเนาะแต่อาจารย์บอกเลยเนาะ คนที่ว่าจะมีกำไรได้ทุกคนเด้อ ต้องมีทุนแน่เนาะ เฮาสิเอางบ แบบมันน้อยอีหลีเนาะแต่ว่าเฮาอยากได้กำไรหลายนี่ อาจารย์คิดว่ายากเนาะความเสี่ยงมันก็หลายคือกันเนาะ อ่าฉะนั้นถ้าว่าเฮามีงบแล้วเนาะเฮาค่อยๆเก็บเอาด้ามน้อยนี่ จันว่ามีโอกาสหลายกว่าเนาะมีโอกาสได้หลายกว่า เติมเข้ามาสี่สิบ ห้าสิบก็เอาสี่เหรียญห้าเหรียญ แล้วถอนออกตัวนี้มีโอกาสได้กว่า อันนี้ทุกคนเติมห้าเหรียญเนาะสามเหรียญสี่เหรียญแล้วไปเทรดเอาสิบเหรียญยี่สิบเหรียญ มันก็ยากเลยเนาะทุกคนเนาะการเทรด อ่ะทุกคนเนาะไปต่อเด้อ ไปต่อ อ่ะซื้ออีกทุกคนซื้ออีก ซื้อนะ ตามได้ส่วนได้นี่ออเดอร์นี้
อาจารย์ขอถามได้ เอ่อ indicator นี่อาจารย์มาเซอร์ในตลาดหยังหลายกว่า
อ่าสำหรับ indicator ตัวนี้ว่า ส่วนหลายอาจารย์เทรดกับ ตัวนี้แหละทุกคนเนาะ Bitcoin เนาะ Ethereum แล้วก็ทองคำแน่แต่ส่วนหลายอาจารย์ก็มักเทรด Bitcoin เนาะทุกคนเนาะ Bitcoin มันค่อนข้างที่จะ ถามว่ามันเป็นเขียวก็เขียวหลายไม้เนาะแดงก็แดงหลายไม้มันจะมันจะได้ผล เอามาเบิ่งออเดอร์นี้ว่ามันสิปิดเขียวเฮาได้บ่ โอเค โอ้ตลาดบ่สวิงปานใดทุกคนเนาะ บ่ว่าที่คนเข้ามาแปดสิบปลายคนนี่บ่มีกำไรนี่อาจารย์บ่อยากเชื่อปานใดนี่ นะไปต่อทุกคนเนาะนะมื้อนี้อาจารย์อาจารย์เอางบมา
โอ้อาจารย์กำไรหลายอยู่
สอง สองร้อยสิบห้าเหรียญทุกคนเนาะสองร้อยสิบห้าเหรียญได้มาแล้วเนาะจะฮอดสามร้อยสิบแปดเหรียญแล้วเนาะกำไรกับร้อยกับสามเหรียญแล้วเนาะ
กำไรสิบเหรียญ
คือทุกคนเห็นเลยเห็นบ่อาจารย์เทศก็มีอย่างยากเนาะ อ่ะซื้ออีกซื้ออีกก่อนออเดอร์นี้ เอ้าบ่ทันซ้ำอาจารย์เอิ้นซาเนาะลืม จะไล่แต่วาวเนาะทุกคนเนาะ ໂອ້ ซื้ออย่างเดียวทุกคน อ่ะ มาเบิ่งนำกันเนาะ บ่เป็นหยังเนาะ บ่เป็นหยัง คือการเทรดเนาะทุกคนเนาะ ก่อนที่ว่าเราจะเข้ามาเทรด
น้องตามบ่ทัน
โอเค อาจารย์ก็กดออกบ่ทันซ้ำเนาะ แต่ว่ามันก็ขึ้นเขียวงามๆเห็นบ่ อืม การเทรดเนาะทุกคนเนาะ เฮาก็บ่วิเคราะห์หยังหลายเนาะ เป็นไปได้ก็ ถ้าว่าเราตัดสินใจแล้วเนาะ ซื้อก็ซื้ออย่างเดียว เห็นบ่ มันก็วิน หลักๆก็บริหารทุนเอาเนาะ อ่า เห็นบ่ มันเกิดมาไซด์เวย์ทรงนึงแล้วมันจะกลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นเนาะทุกคนเนาะ กลับตัวเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ อ่า ไปต่อเด้อ ใครมีกำไรก็ไปต่อ ใครศึกษาก็เข้ามาเนาะ โอเค อ่ะ โอ้ มันขึ้นมาสีเขียวมีโอกาสพักตัวเนาะทุกคนเนาะ อ่ะ อาจารย์จะขอซื้ออีกเด้อ ซื้ออีกก่อน ซื้ออีกก่อนเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะ ออเดอร์นี้ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเนาะ ยามมันพักตัว แต่ว่าบ่อยากสวนเนาะทุกคนเนาะ บ่อยากสวนเทรนเนาะ เอ้ย มาเบิ่งนำกันเนาะ ออเดอร์นี้นี่ก้ำกึ่งเนาะ อ่ะ ขึ้นไป ขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก เก็บไส้ได้บ่
ไป ไปดู
อืม
อย่าไปต่อเลย
โอเค งามๆทุกคน งามๆ ตามซื้ออย่างเดียว มีกำไร เออ เบิ่งตามสเตทเมนต์เนาะทุกคนเนาะ ว่าเทรดวินบ่หรือว่าบ่วิน อ่า โอเค
ลืมอาจารย์ <laughs>
ฮะ
ลืมกด ลืมกด
โอ้ ลืมกดว่ะ ลืมกดก็บ่มีกำไรแล้วจังซี่เนาะ จะมีกำไรคนเดียวแล้วจังซี่
อาจารย์คือว่าตึงแท้จ้ะ
อ่า โอเคทุกคน ออเดอร์นี้เด้อ ซื้ออีกบาทหนึ่ง อื้อหือ แห่งขายกระเทลงมาหลายขนาดเนาะ ออเดอร์นี้เสี่ยงอยู่เนาะ เสี่ยงอยู่ โอเค เสี่ยงก็ขึ้น จังใด เขียวอย่างเดียวนะ มันเขียวอย่างเดียว แนวโน้มขาขึ้นนี่ไปกดขายอย่างเดียวบ่ได้ทุกคนเนาะ ส่วนเพศนี่แจ๊บเลย คือเมื่อวาน
มื้อนี้จารย์เหมาหมดเลย
แม่นแม่น คือเมื่อวานนี้เนาะ อาจารย์ก็สวนให้ทุกคนเบิ่งแล้ว แต่ว่ามีกำไรได้เมื่อวานนี้นะ อาจารย์สวน แต่ว่าอาจารย์มีทุนเนาะ คูณเอา คูณเงินเอา แต่มื้อนี้ก็ตามให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ตามเทรนก็มีกำไรทุกคนเนาะ ส่วนเทรนก็ขาดทุน
อ้าว
ไปต่อทุกคน อ่ะ อาจารย์ก็เชื่อว่าหลายๆคนเนาะ อยู่ในมีตติ้งนี้เนาะ แปดสิบปลายคนนี่ คิดว่ามีคนตามอาจารย์อยู่
ต้องตามอาจารย์อยู่เด้อ
โอเค อ่า โอ้ แห่งขายเริ่มเข้ามาแทรกทุกคนเนาะ อ่ะ ซื้ออีก ซื้ออีกก่อนเนาะ โอ้ ถ้าว่ามันทะลุจุดนี้ได้เด้อคนเด้ออ่ามันมีโอกาสที่จะขึ้นเขียวยาวๆเลยถ้าว่ามันบ่ทะลุเนาะมีโอกาสดีดกลับเนาะถูกตีกลับลงมาแดงเลยออเดอร์นี้เด้อ
น้อง
น่ะ
ออเดอร์นี้น้องซื้อบ่ทันเลย
เว้าบ่ทันสุดความซะ โอเคอะก็เสี่ยงเด้ออาจารย์ย้ามันตีกลับลงมาแล้วมันปิดแดงออเดอร์ น่ะโอ้โห ทุกคนเนาะ กะแน่นอนทุกคนเนาะถ้าว่าเราซื้ออย่างเดียวมันก็อัตราการชนะมันก็สูงกว่าเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าเราไปขายอย่างเดียวแน่นอนมันจะบ่ได้แต่ว่าออเดอร์นี้สังเกตเห็นเนาะมันขึ้นมาเนาะจุดนี้เลยเนาะ อ่ามันมันต่ำเลยเนาะ กะบ่เป็นหยังทุกคนเนาะสำหรับอาจารย์ การวิเคราะห์เนาะบ่ต้องซีเรียสกับมันหลาย อ่ะปรับเงินเนาะไปสิบเหรียญเสียแล้วก็ยี่สิบเหรียญ โอ้ถ้าว่ามันขึ้นเขียวนี่อาจารย์ขึ้นยากอยู่โอเคอ่ะซื้อ ซื้ออีกเห็นบ่เส้นมันยังขนานขึ้นไปเนาะอาจารย์จะบ่ฟ้าวขายเทื่อเนาะ ฟ้าวขายเทื่อ โอเค
เส้นแดงมา
มามาลุ้นเบิ่งนำกันโอ้แต่ว่าแห้งขายเนาะตามที่สังเกตเบิ่งแท่งเทียนก็มีเนาะทุกคนเนาะตัวนี้ก็ถือว่ามันหลายอยู่เนาะบ่ว่ามันสิกลับตัวไวขนาดนั้นเนาะทุกคนเนาะ แต่ว่ามันกลับตัวไวขนาดนั้นก็มีโอกาสอยู่เนาะ แต่ก็มาลุ้นเบิ่งนำกัน
ออเดอร์นี้น้องขายอาจารย์
อ่าเห็นบ่ แสดงว่าเนาะทุกคนเนาะเส้นมันตัวนี้เด้อถ้าว่ามันห่างออกจากกันนี่มันมีโอกาสที่จะ กลับตัวไวทุกคนเนาะถ้าว่าเส้นมันขนานกันแบบ
ว้า
ติดแปะกันเลยนี่ทุกคนอย่าอย่าสวนมันเด็ดขาดเนาะมันติดแปะกันเลยเนาะอย่าสวนมันเด็ดขาด
อเดอร์นี้น้องน้องน้องขายถึกละ
โอเคดีแล้วฮะอาจารย์จะปรับเงินเนาะไปซาเหรียญพลาด อ่าไปสี่สิบเหรียญ อาจารย์จะซื้ออีกเลยซื้ออีกเอาเบิ่งเด้ออาจารย์ซื้อนี่มันสิลงแดงจังไหม โอ้แต่ว่ามันขึ้นเขียวก่อนเนาะอันตรายเอาเด้อนี่ อย่ามันเป็นแท่งพักโตเนาะแท่งพักโตเทรนขาลงเนาะทุกคนเนาะ
น้องตัดตามอาจารย์เลยออเดอร์นี้
อ่าก็มาลุ้นเบิ่งเนาะ <coughs> แนวโน้มเนาะทุกคนเนาะสังเกตเบิ่งเส้นมันเนาะขนานกันขึ้นไป
ตามเลยอาจารย์
มามาลุ้นเบิ่งนำกันออเดอร์นี้ก็เสี่ยงอยู่เนาะ คือส่วนหลายเด้อทุกคนเด้อเนาะปกติแล้ว เนาะมันจะ พักโตซื่อๆเนาะมันเป็นกรณีแบบนี้เนาะ น่า ได้อยู่ แต่ว่าทุกคนพักโตอีหลีเนาะ อ๋อแดงมาสามไม้เลยเนาะแดงมาสามไม้ติดเลย เห็นปะ คือทุกคนสังเกตเห็นบ่ทุกคน อ่ามันลงมาสามแดงถ้าว่าแท่งนี้เป็นแท่งเขียวมันจะลงมาแดง ตัวนี้มันขึ้นไปสามเขียวเนาะและแท่งรอท่าตัวนี้เป็นแท่งแท่งแดง มันจะขึ้นไปต่อเห็นบ่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า อ่าปรับเงินทุกคนเนาะปรับเงินได้ โอเค โอเคซื้ออีกซื้ออีกซื้ออีกวันหนึ่ง ซื้ออีกเลยเนาะเอาไว้นำกันเด้อ โอ้ทีมไซส์ไว้ยาวแท้เนาะออเดอร์นี้เนาะทีมไซส์ไว้ยาวแท้ นะมาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะมีโอกาสที่จะลงมาเก็บไส้ได้เนาะมันเป็นแท่งเทียนในไส้นี่กะมีเนาะทุกคนเนาะอ่าลุ้นเบิ่งนำกันเด้อแต่ว่าออเดอร์นี้ก็แน่นอนอาจารย์ซื้อขึ้นไปกะเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะเสี่ยงอยู่แล้ว <coughs> นะกลับมาลุ้นเบิ่งนำกันทุกคน
ขึ้นเลยขึ้นเลย
โอ้
โอเค
วินแน่นอน
สวย
เห็นบ่ทุกคนเบิ่งสังเกตเบิ่งการเดินเงินของอาจารย์แม่เนาะอ่าถึงแม้นพลาดเท่าสามไม้แต่ว่าไม้ที่สี่อาจารย์วินมีกำไรคือเก่าเนาะสิบเหรียญยี่สิบเหรียญสี่สิบแปดสิบเนาะง่ายๆเนาะเทรดแบบชิวๆเลยอืมโอ้มาเคิงละปกติก็บ่อยากอยู่โดนนะถ้าว่าทุกคนมีกำไรก็เนาะเฮามีกำไรแล้วก็หยุดนะทุกคนเนาะการที่ว่าเฮาอยู่กับตลาดโดนมีข้อเสียคือกันทุกคนเนาะตลาดมันผ่านไปหลายช่วงเนาะเฮ็ดให้การวิเคราะห์ของเฮานี่สับสนเนาะจากที่ว่ามันเป็นเทรนบ่มันกลับมาไซด์เวย์เนาะฉะนั้นถ้าว่าทุกคนอยากมีกำไรเนาะอยู่ประมาณสามสิบนาทีเดี๋ยวทุกคนเด้อเนาะสามสิบนาทีนี่อาจารย์เชื่อเลยว่าสามารถสร้างกำไรได้เนาะตลาดมันไปหลายช่วงนี่เฮาวิเคราะห์ยากเนาะอ่ะโอเคทุกคนจังใดมีกำไรบอกให้ทุกคนพิมพ์มาก่อนเนาะให้ทุกคนพิมพ์มาก่อนเดี๋ยวอาจารย์สิตัดสินใจว่าสิเทรดไปต่อหรือว่าจะหยุดนะทุกคนเนาะอ่าและอาจารย์จะอธิบายเรื่องระเบียบวินัยให้อีกเนาะอ่ะเอาบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ทุกคนเนาะถ้าสมมุติว่าทุกคนเอางบมาเนาะอ่ะสิบเหรียญเนาะบวกมาสิบเหรียญแสดงว่าบวกหนึ่งร้อย
เอา
บวกมาสองร้อยเปอร์เซ็นต์อาจารย์
เปอร์เซ็นต์ โอ้บวกมาสองร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะโอ้โห
แม่นงบห้าเหรียญได้สิบห้าเหรียญตอนนี้
ปาสุดยอดสุดยอดเนาะโอ้บวกสี่สิบห้าเนาะครับบวกสี่สิบห้า
บินบินตามอาจารย์แน่ส่วนอาจารย์ก็บินอีก
โอเคสุดยอดเนาะบวกห้าสิบสอง
แต่ก็พลาดอยู่อาจารย์
กำไรมีสิบเหรียญโอเคบวกสิบบวกสิบสี่บวกห้าอ่าบวกสี่บวกสิบแปดลงสองไม้ได้สิบสองปาดเนาะมาศึกษาได้อาจารย์โอ้งบสองเหรียญปาดเนาะงบสองเหรียญคือได้หลายเนาะ
น้อง งบสองเหรียญบวกหนึ่งจุดเจ็ด
โอเคอ่าบวกสิบสามบวกสามสิบสามเนาะสามารถแก้พอร์ตติดลบได้กำไรหนึ่งเหรียญนะ
อาจารย์ น้องบวกเจ็ดสิบสาม
โอเค
เจ็ดสิบสาม
บวกสี่จุดหกหกบวกเก้าอู้ทองสามบวกหกสิบสี่จุดสามหากเข้ามาว่าซั่นอาจารย์แจ้งลิงก์ตั้งแต่เก้าโมงหาเข้ามาอ่าบวกสิบจุดสองสี่โอเคเข้ามาศึกษาบวกแปดเข้ามาศึกษาบวกสิบสามเพราะว่ามีแต่คนบวกโอ้บวกสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบวกกับตัวเก้าได้แปดร้อยโอ้บัญชีจริงวันนี้
อาจารย์พา
บัญชีจริงวันนี้ได้ได้ฮอตแปดร้อยนี่โอเคขอบใจทุกคนโอ้บวกเจ็ดสิบสามอาจารย์ได้มาอ่าเดี๋ยวอาจารย์ลบมันก่อนเด้อเอางบมาเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเหรียญเอ่อหนึ่งร้อยสิบห้าสองร้อยทุกคนเนาะสองร้อยสิบห้าเหรียญเนาะสามร้อยสี่สิบสามสี่สิบสามลบให้สองหนึ่งห้าทุกคนเนาะได้สองอาจารย์ได้ร้อยสิบแปดเหรียญเนาะเดี๋ยวมาคูณเบิ่งเนาะคูณสี่พันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคูณเบิ่งอ่าได้สามล้านเนาะหาเงินสามสิบนาทีทุกคนแป๊บเดียว
ลายอาจารย์
ອາຈານ ຂໍສອບຖາມອໍເດີນີ້ຕຶງເດ
อ่า ฮะ <coughs> อีหยังก่อนทุกคน
อ๋อสองสามร้อยขึ้นไป
โอเค ออเดอร์นี้ว่าอาจารย์บ่ได้ออกเนาะ อ่า ปิดเขียว อ่าไผที่ว่ายังบ่พอกำไรก็โอ้น้องพลาดไม้เดียวป้าสุดยอดสุดยอด อ่ะ หลายๆคนเนาะช่วงนี้เนาะอาจารย์ก็ นำพาเทรดบวกอยู่นะหลายๆคนเนาะ อืมโอ้มื้อนี้คนเข้ามาหลายได้ทุกคนเนาะเข้ามาฮอดโอ้เจ็ดสิบสี่เนาะตอนนี้เนาะโอ้มื้อนี้ก็ฮอดแปดสิบบ่ทุกคนแปดสิบเนาะแปดสิบปลายคนเนาะ ก็ถือว่าสุดยอดเนาะทุกคนเนาะอ่า ก็มีกำไรอยู่เนาะทุกคนเนาะมีกำไรรัวๆเลยเนาะ เดี๋ยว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  อาจารย์จะเอาไม้แถมให้ซะเนาะแล้วอาจารย์จะอธิบายเอออธิบายเรื่องระเบียบวินัยก่อนทุกคนเนาะ อธิบายเรื่องระเบียบวินัยก่อน อ่ามีคนถามว่าท้ายมีตติ้งเนาะอธิบายเรื่องระเบียบวินัยให้แน่ว่าซั่น คือแน่นอนทุกคนเนาะการที่ว่าทุกคนอยากมีระเบียบวินัยกับมันเนาะ ทุกคนต้องมีเป้าหมายให้มันชัดเจนก่อนเนาะอ่า หลายๆคนเนาะที่ว่าเทรดฮอดเป้าแล้วยังบ่หยุดคือเป้าทุกคนยังบ่ชัดเจนถ้าว่าทุกคนชัดเจนกับเป้าหมายเนาะ ได้กำไรตามเป้าแล้วทุกคนจะหยุดเนาะและแผนการเนาะแผนการเทรดของทุกคนเนาะ แผนการเทรดนี้สำคัญเนาะ มีแผนแล้วทุกคนต้องเทรดตามแผนเนาะอ่ามีแผนแล้วต้องเทรดตามแผน อืมถ้าว่ามีแผนดีส่ำใดเนาะบ่เทรดตามแผนนี่ก็คือเก่าทุกคนเนาะ เออฉะนั้นแล้ว เนาะเทรดตามแผนถ้าว่าทุกคนแบบ เทรดแบบใดเนาะบ่ให้กดดัน อ่าทุกคนเป็นบ่ในการออกออเดอร์แล้วกดดัน เดี๋ยวกินน้ำก่อนแล้วก่อน
เป็น
อ่าคือทุกคนสังเกตเห็นบอกว่า อาจารย์เพิ่นนอนนำพาเทศเนาะในแต่ละเทื่อนี่ เป็นอย่างเพิ่นคือบ่กดดันเนาะเพิ่นรู้สึกว่ามันแบบชิลๆทุกคน อ่ากรณีแบบนี้ทุกคนเด้อ สำหรับอาจารย์เองเด้อสำหรับอาจารย์เองเนาะแบบการเทศเป็นอย่างคือบ่กดดันหนึ่งเลยเนาะ เฮาฝึกฝนมาหลายทุกคนเฮาอยู่กับมันในแต่ละมื้อน่ะเนาะ อ่าเฮาฝึกฝนมาหลายแล้วเฮาจะเออเชื่อมั่นแหละเฮาจะบ่มีความกดดันอีหยังเนาะ คือทุกคนลองเนาะสังเกตเบิ่งไหมแต่ว่าเฮา ห่างหายไปเหิงแล้วมาเทศเบิ่งนะรู้สึกว่าใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับเลยทุกคน อ่ารู้สึกบ่มีความมั่นใจ ฉะนั้นฝึกฝนให้หลายๆเนาะเทรด เดโม นี่เนาะ เทรดไปโลดเนาะกดออกไป เทรดดุๆเนาะเพื่อว่าลดความกดดัน แต่ว่าทุกคนเทรดแล้วมีกำไรเนาะบัญชีจริงนี่บ่ต้องเทรดหลายเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าฝึก เดโม นี่เทรดหลายส่ำใดแฮ่งดีทุกคนเนาะ อ่า โอเคมาทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้ก็หลายคนก็มีกำไรแล้วเนาะอาจารย์ก็มีกำไรเนาะเกินเป้าเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะไปต่อเด้อเอาไม้แทงให้ซะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็รู้สึกว่า เจ็บหัวอยู่เนาะทุกคนเนาะมื้อนี้ก็รู้สึกว่าบ่บ่อยากขึ้นนำพาเทศแล้วเนาะแต่ว่า อ่ะก็ขึ้นซะทุกคนเนาะหลายๆคนก็ขอมาเนาะยันทุกคนท่าเนาะ ว่าสินำพา สิเข้ามาเทศนำอาจารย์ทุกคนเนาะ
แบบมั่นใจเด้ออาจารย์
โอ้โหไม่มั่นใจมา
กำไรที่
หลักๆแล้วเนาะทุกคนเนาะสำหรับออเดอร์แถมนี่มันเป็นว่าเลยกับออเดอร์อาถรรพ์ของอาจารย์หลายๆมัน
ออเดอร์
หลายๆส่วนหลายมันจะบ่บ่มักวินเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าก็บ่ให้ไปหลายทุกคนเนาะไปน้อยนึงเนาะไปน้อยนึงเดี๋ยวอาจารย์ก็สิไปบ่หลายเนาะอ่ะไปประมาณสิบสามเหรียญจ้ะทุกคน
ออเดอร์อาจารย์
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์เทรด เทรดมื้อใดแหน่
อ่าปกติแล้วอาจารย์จะขึ้นทุกมือเด้อทุกคนเด้อเนาะส่งเก้าโมงหาสิบโมงของทุกๆมือเนาะอ่าอาจารย์จะแชร์ลงทุกกลุ่มเลยเนาะบอกว่าทุกคนจะเป็นลูกทีมของไผเนาะอยู่ทีมใดอาจารย์ก็สิแชร์ลงกลุ่มใหญ่แล้วก็ให้ทีมงานทุกคนก็แชร์ต่อๆลงไปเนาะทุกคนเนาะทุกคนก็ได้มาเข้ามาร่วมนำเนาะอ่าก็พร้อมที่จะแบ่งปันความรู้หรือว่าเทคนิคให้ทุกคนเนาะหลักๆแล้วก็
ໄດ້ຍ້າຍ
ให้ทุกคนเทรดมีกำไรเนาะโอเคมาทุกคนไม่แถมเด้ออ่าเดี๋ยวมื้ออื่นทุกคนมื้ออื่นอาจารย์มีสอนตอนอ่าแปดโมงหาเก้าโมงเนาะอาจารย์จะแชร์ลงทุกกลุ่มเลยเนาะมีสอนเนาะใครที่ว่าอยากเข้าเรียนอยากเทรดมีกำไรก็เข้าไปเรียนนำเนาะทุกคนเนาะอ่ามาออเดอร์แถมเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามารอจังหวะกันเลยเนาะโอ้อ่าออเดอร์นี้ปิดแดงออเดอร์นี้แดงเขียวมาหนึ่งแดงโอเคสามเขียวลงมาแดงแดงมาหนึ่งอ่ารอจังหวะมันน้อยนึงทุกคนเนาะรอจังหวะมันน้อยนึงเด้อโอเค
ແທ້ ໄດ້ຫາ
เทรดต่อบ่อาจารย์
เอาไม้แถมซื่อๆเด้อไม้แถมซื่อๆเนาะอ่าหลักๆแล้วอาจารย์ก็ <coughs> มีกำไรแล้วเด้เนาะมีแต่คนบวกรัวๆบ่มีไผลบนะเนาะเห็นบ่โอ้ก็ถือว่าตึงหลายเนาะวันนี้เนาะถือว่าสุดยอดหลายเนาะบวกรัวๆเลยเนาะเห็นบ่อ่ามีแต่คนบวกนี่อืมถือว่าสุดยอดทุกคนเนาะอ่าเด้มีคนโอ้ได้กำไรบักหลายๆเนาะเกินที่ว่าขนาดเอางบมา สองสาม เหรียญได้ฮอดสิบปลายเหรียญก็มีทุกคนเนาะมีแต่คนบวกอ่ามาออเดอร์นี้เป็นออเดอร์แถมเนาะทุกคนเนาะออเดอร์แถมเด้อออเดอร์แถมเนาะโอเคทุกคนเนาะออเดอร์แถมเด้ออาจารย์กดขายตั้งแต่ยี่สิบห้าวิเลยขายเลือกเอาว่าสีตามหรือว่าสีส่วนและอาจารย์บ่แนะนำว่าให้ไปไม่ง่ายเด้อเนาะค่อยๆเดินไปเนาะอาจารย์กดตั้งแต่ยี่สิบห้าวิเลยทุกคนเนาะอ่ะแต่ว่าไม้แถมอาจารย์บ่ซีเรียสเนาะได้กำไรมาหลายบ่ซีเรียสทุกคนก็เลือกเอาว่าสีตามหรือว่าสีส่วนเห็นไหมแถมละเนาะถ้าว่าวินแล้วก็ดีเนาะวินก็บ่เป็นหยังทุกคนเนาะอ่ะมื้อนี้เราก็ได้กำไรมาแล้วเด้เนาะปาดแต่ว่ามันดีดขึ้นวันนี้อาจารย์ย่อมคือกันได้ทุกคนเนาะไม้แถมนี่มาลุ้นเบิ่งแต่ส่วนหลายเด้อทุกคนเด้อทุกคนที่เข้าร่วม
ไม้อาถรรพ์ติอาจารย์
นะ
กดซื้ออาจารย์
จุดท้ายไม้อาถรรพ์ติบ่
โอเคโอเคดีหลายเนาะอ่ะก็แล้วแต่ทุกคนเนาะตามในส่วนได้ปกติเนาะ ก็เป็นไม้แถมทุกคนเนาะอาจารย์เชื่อว่ายากละตี้ชีวิตเนาะมันดีดขึ้นไปเขียวสูงขนาดนั้นเนาะ นั่น โอเค ป้าทีมงานหากับเข้ามาก็มีเนาะโอ้ทุกคนเนาะเวลาเบิดก่อนเห็นบ่ลงมาแดงช้าเกินไป อ่ะทุกคนเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาร่วมทุกคนได้เอาไว้มื้ออื่นได้มื้ออื่นนี้อาจารย์จะมีสอนเนาะอาจารย์น่าจะบ่ได้ขึ้นนำพาเทศเนาะตอนแปดโมงหาเก้าโมงเนาะถ้าว่าใครอยากเข้ามาเรียนก็ เข้ามาเรียนนำอาจารย์ได้เนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวอาจารย์จะแบ่งปันเนาะสำหรับความรู้หรือว่าเทคนิคให้เนาะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ได้กำไรก็ไปถอนนะทุกคนได้ได้กำไรก็ถอนนำเนาะ อ่ะขอบใจทุกคนที่ว่าเข้ามาร่วมนะทุกคนเนาะขอบใจเด้อ